สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้นะครับอยู่ในเกม Roblox นะครับแบบ Grand Piece Online นั่นเองนะครับผมวันนี้ผมจะมารีวิวเซต Enel นั่นเองนะครับผมทั้งกองแล้วก็กระบองเลยนะครับว่าให้เอฟเฟกต์อะไรบ้างนะครับมาดูกันเลยแล้วกันนะครับผมก็อันดับแรกนะครับผมจะไปหยิบ คุณใช่ไหมที่มีเวลาการบ้านตรงกับเวลาเล่นเกม และยังลงดันแถมยังลงไม่ผ่าน แถมหาซื้อของก็ยังซื้อไม่ได้ เพราะว่ากลัวจะโดนโกง แต่ผมมี นี่ Easy Noob Shop บริการจำหน่ายไอเทมต่างๆ มากมาย เช่นลูกแก้วรี stat กับรากไม้รีผลปีศาจและกระเป๋าเก็บผล และผลปีศาจกับไอเทมต่างๆ อีกมากมาย และยังมีบริการรับฟาร์มเลเวลและรับทำ quest ต่างๆ แถมยังมีบริการแบกดันในราคาถูกอีกด้วยนะ บริการทั้งหมดนี้สามารถไปใช้ได้ที่ Easy Noob Shop ลิงก์เพจอยู่ใต้ description นะครับผม และอย่าลืมมาใช้บริการกันเยอะๆนะครับ กองเข้ามาใส่ก่อนนะครับกองอยู่ไหนวะนี่กองอยู่นี่นะครับกองเอเนลคืออันนี้นะครับโทโมดัมนั่นเองนะครับตอนนี้ผมได้กองมาแล้วนะครับมาดูเอฟเฟกต์นะครับที่เขาให้นะครับมาดู buff ดีกว่าใช่พูดผิดนะครับขอโทษนะ เลือดเพิ่มแค่ห้าสิบนะครับส่วน regen mana นะครับเพิ่มมาสองเลยนะถือว่าเยอะมากๆนะครับดัมที่ให้ regen mana เยอะมากนะครับเป็นของที่ควรมีเพราะมันเป็นของสวมใส่ด้านหลังนะครับมันเป็นชิ้นเดียวที่แบบว่าในเกมควรจะมีทุกทุกคนควรจะมีนะครับแล้วก็กระบองนะครับ มี skill ทั้งหมดสาม skill นะครับยี่สิบห้า สี่ห้าแล้วก็เจ็ดห้านะครับผม ที่กระบองมีสายฟ้านะครับผมไม่ได้กินสายผมไม่ได้กินผลโกโลไปนะครับถ้าผลโกโลกองมันจะมีสายฟ้าขึ้นเช่นเอ้กองมันก็จะมีสายฟ้าขึ้นเหมือนกระบองนะครับแต่ผมเป็นเผ่ามิงนะครับ กระบองมันจึงมีสายฟ้านะครับเผ่ามิงมันสามารถมันตีเป็นสายฟ้าอยู่แล้วนะครับก็เลย มีเอฟเฟกต์ตรงนี้เพิ่มเข้ามานะครับผม ส่วนเผ่าอื่นไม่มีนะครับนอกจากเผ่ามิงเผ่าเดียวนะครับมาดู damage เริ่มต้นนะครับแบบไม่เปิดฮาคินะครับผมตีอยู่ที่ ตีอยู่ที่เจ็ดนะครับผม damage เริ่มต้นอยู่ที่เจ็ดนะครับในการตีนะครับ แล้วพอเปิดฮาคินะครับผม damage ก็จะเพิ่มขึ้นเป็นเก้านะครับ ก็เท่ากับดาบคาตานะคาเคนที่ยังไม่เปิดฮาคิเลยนะครับ damage แต่มันก็ถือว่าแรงไหมมันก็แรงครับ ตีติดสายฟ้าตลอดด้วยนะครับถือว่าโกงมากๆนะครับกระบองเอเนลถ้าเกิดใครเป็นเผ่ามิงและใช้ พี วี พี นะมันถือว่าได้เปรียบมากๆนะมันตีติดตันแบบเนี้ยดูดิมันสามารถ combo ได้แป๊บหนึ่งนะครับมันโอเคมากๆเลยนะครับ โอเคครับเดี๋ยวจะพาไปดู skill นะครับว่าทำอะไรได้บ้างนะครับปะโอเคครับตอนนี้ก็มาถึงช่วงรีวิวกระบองเอเนลแล้วนะครับผมก็ตอนนี้ผมอัพ mastery มาเป็นที่เก้าสิบนะครับผมมาดู damage เริ่มต้นนะครับที่อัพมาแล้วนะเป็นสิบเอ็ดนะครับผมพอเปิดฮาคิ ตีอยู่ที่สิบสี่นะครับถือว่าค่อนข้างรุนแรงมากๆนะครับแล้วก็ skill E ของเขานะครับ เป็นการสแปมนะครับการทิ่มกระบองไปเรื่อยๆนะครับ โดนดอกละสี่นะครับแล้วก็มีปิด damage ปิดอยู่ที่ห้านะครับผมส่วน skill R นะครับเป็นการควงกระบองไว้ด้านบนนะครับผม โอเคนะครับแต่ skill R คือกดค้างไว้ได้หมดจนหมดเลยนะครับมันจะไม่กระเด็นนะครับพอ skill R หมดปุ๊บเราก็กด E ต่อแล้วก็ตีธรรมดาได้ต่อด้วยนะครับผมก็จะมีประมาณนี้นะครับ เราเดี๋ยวลองให้น้องต่อมานี่นะครับน้องเปิดอ่าเปิดฮาคิแล้วก็กดกันให้พี่ดูนะครับว่ามันจะ guard break แตกไหมนะครับดูนะครับว่ากดกดกดกันแล้วนะเปิดฮาคิด้วยนะครับ ไม่สามารถทำ guard break แตกได้นะครับผมตีธรรมดาก็กันได้นะครับส่วน skill R นะครับ skill R สามารถทำ guard break แตกได้ด้วยนะครับดีนะที่พี่ไม่ได้รีวิวแบบไอ้นี่นะครับแบบรีวิวกับไอ้ dummy อย่างเดียวต้องมารีวิวกับคนด้วยนะครับผมแล้วก็จะมี skill Z เดี๋ยวพี่กด skill Z สาม สอง หนึ่งเองต่อยพี่นะเองเอาดาบฟันพี่ก็ได้ สาม สอง หนึ่ง นี่นะครับ skill Z จะเป็นการเคาน์เตอร์นะครับผมแต่ว่าศัตรูที่โดนเคาน์เตอร์จะต้องอยู่ในระยะประชิดเราเท่านั้นนะครับไม่งั้นถ้าเป็นปืนหรืออะไรเงี้ยหรือ skill ไม่สามารถเคาน์เตอร์ได้นะครับต้องเป็นระยะประชิดเท่านั้นนะครับผมก็เดี๋ยวจะโชว์ให้ดูอีกรอบหนึ่งอาจจะเห็นไม่ชัดเดี๋ยวหันหน้าทางนี้ให้ดูนะครับมันจะเป็นการเหมือนเอามือไปต่อยมั้งนะครับถ้าเราถ้าถ้าเมื่อกี้เห็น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 ไม่ผิดใช่ป่ะน่าจะเอามือไปปัดป้องสาม สอง หนึ่ง จะมีประมาณนี้นะครับของกระบองเอเนลแล้วก็ชุดเอเนลนะครับแต่ถ้าใครที่เป็นเผ่ามิงหรือสายฟ้านะครับถ้าเวลาตีธรรมดานะครับมันจะติด stun นะครับดูนะครับติดทุกดอกเลยครับผมเนี่ย นะครับเป็นอะไรที่โกงไหมพี่คิดว่าโกงไหมพี่ว่าโกงอยู่นะก็จะมีประมาณนี้แล้วกันนะครับกระบองเอเนลส่วน skill กดกันนะครับก็จะมีเอฟเฟกต์ในการควงกระบองนะครับเวลากดกันนะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับผม โอเคครับก็คลิปนี้นะครับก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผมถ้าชอบใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของผมด้วยนะครับมาดูกันว่านะครับคลิปหน้าผมจะมีอาวุธชิ้นไหนมารีวิวอีกนะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับบ๊ายบายครับ
ああ夢のファンタジア、時々音符に乗せてね。